อันนี้ให้ดูว่าการอัปเกรด เลเวลแต่ละเลเวลเราเป็นยังไงนะไอ้ สองตัวที่ล้อมคอกอยู่นี่กำลังอัปเกรดอยู่ไหม ผิวผ่องนี่5 วันกว่า อันนี้เหลืออีกวันเศษๆแต่ทีมงานของ Dead Trigger ที่ช่วยพระเอกสู้กับซอมบี้ มีทั้งหมด5พระนอ จะอัปเกรดไอ้คนนี้แหละ ใช้เงินเท่าไหร่ดู2 ล้านน่ะเลเวลที่ 11 เท่ากัน ทางตัวเกมก็จะโหลดข้อมูลใหม่ๆมาให้เราเล่น เป็นแบบนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมจุดจีเกมและเกม Dead Trigger ภาค 2 หลังจากได้ดู การอัปเกรดเลเวลต่างๆต้นคลิปไปแล้วตอนนี้เรามาดูว่า นอกจากเราจะมีน้อนไก่เป็นผู้ช่วยปราบซอมบี้แล้วน้อนไก่เราก็ติดเชื้อได้เราก็ต้องจัดการน้อนไก่ด้วยความอาลัยรัก นะโอ้ย เติมยาครับ เราไปดูว่าเป็นยังไงถ้าเราไปใกล้น้อนไก่ซอมบี้อ่ะ <laughs> นี่ครับเดี๋ยว อันนี้ใช่หมูป่ะ นี่มาแล้วครับนี่ก็น่าดู เหลืออีก19 วิครับ ไปหาตัวตาแดงๆโอ้12 วิ ฆ่าได้18ตัวอยู่ไหนนะตัวตาแดงๆนะหนูลูก ไปไหนหมดแล้วโอ้เหลือ5 วิโอ้เล่นก่อนแล้วงั้นนะ นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ ระเบิด นี่คลิปสั้นๆทำพามาชมวิถีชีวิตของน้อนไก่นะครับนอกจากเขาจะช่วยเราแล้ว เขายังมีโอกาสติดเชื้อได้เราก็จำใจต้องสังหารน้อนไก่ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของชุดจีเกมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ